ในช่วงนี้หลายคนน่าจะหิวกันแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่บูธของอีสานฟู้ดเฟสของเราครับ และขอเสียงปรบมือต้อนรับกับเชฟจากัวของเรา วันนี้มีเป็นเมนูอร่อยๆมาให้เราได้ทานอีกแล้ว
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นเมนูอะไรครับเชฟ
วันนี้จะเป็นเมนูเป็นข้าวเปียกข้าวโพดนะครับ แต่ว่ากลิ่นหอมมาจากตัวนี้ครับ
อ่า ครับผม
ตัวนี้ก็คือตัวของผงใบเตยครับ
ว้าว
อยู่ที่บูธเราด้วยวันนี้เซลล์อยู่ราคาถูกด้วยเป็นผงใบเตยกับตัวนี้ครับเป็น
ครับผม
coconut นะครับ เป็น
coconut syrup ครับผม
น้ำตาล จากดอกมะพร้าวก็คือเป็นน้ำตาลมะพร้าวหอมมันมากนะครับตัวนี้หลักๆเลยและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยคือตัวนี้ครับ
ว้าว ก็คือ
นี่
ข้าวนะครับ
เป็นนวัตกรรมใหม่ก็คือตัวข้าวนะครับวันนี้เราหุงมาเรียบร้อยแล้วเป็นสีเห็นไหม
สวยมากเป็นสีอัญชันเลย
สวยงามมากเลยนะครับ ก็คือข้าวหอมมะลิดอกอัญชันนะครับ
ครับผม
จากอุบลราชธานีพี่เขาบอกว่าพี่ก็ทำเองด้วยนะครับ และที่สำคัญข้าวตัวนี้ใช้พลังงานสะอาดก็คือตากอยู่ในโคลาโบราโดมเป็นพลังงานทางเลือกใหม่ที่จะทำให้ตัวข้าวเนี่ยแห้ง
ว้าว
แล้วก็สวยเป็นในลักษณะแบบนี้ แต่มาด้วยกันสองแบบนะครับ ก็คือตัวแบบข้าวเพื่อสุขภาพที่ใช้ขมิ้นกับข้าวเพื่อสุขภาพอัญชันเป็นมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก
ครับผม ว้าว
ไอตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราเอามาใช้วันนี้ด้วย
โอ้โห ได้เลยว่า วันนี้กินเป็นเมนูอร่อยแล้วยังได้สุขภาพที่ดีกันอีกด้วยนะครับอ่ะ
แล้วก็ขาย
ครับผม
ด้วย วันนี้จาก 120 บาทเหลือ 90 บาท
โอ้ลดไปอีก30 บาทเลย
ใช่นะครับ เนี่ยแหละครับ แล้วก็มีจำกัดด้วยนะครับ
ครับ
เป็นข้าวขมิ้นอัญชันกินไปแล้วเคลือบกระเพาะ บำรุงเรื่องของลำไส้เลยทันที
โอ้โห สุดยอดแบบนี้ อยากให้เชฟรีบทำให้เราเลยเพราะว่าอยากทานเพราะว่าสุขภาพที่ดีนะครับตอนนี้นะครับท่านไหนที่มารอทานเมนูพิเศษในช่วงนี้ของเรานะครับ กับเชฟจากัวผมบอกว่าวันนี้เชฟมา 2 รอบมีรอบนี้และอีกหนึ่งรอบประมาณบ่าย3 โมงนะครับ ตอนนี้เชฟก็เริ่มทำกันแล้วรวมถึงได้ใช้เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่อยู่ภายในโซนของอีสานฟู้ดเฟสของเรานั่นเองนะครับถ้าเกิดใครสนใจวันนี้จัดโปรโมชั่นด้วย และตอนนี้เราเข้าสู่ขั้นตอนในการทำกันแล้วนะครับคุณตาลเป็นยังไงบ้างสำหรับเมนูของเราในช่วงบ่ายนี้
ต้องบอกว่าใช้นะคะผลิตภัณฑ์ของทางบูธเราเช่นกันนะคะ อย่างที่เชฟบอกอันนี้นะคะ ก็จะเป็นผงใบเตย ซึ่งวันนี้ค่ะบูธของเรานะคะ ก็ได้จัดโปรโมชั่นด้วยวันนี้ลดแลกแจกแถมเลยอันนี้เป็นผงใบเตยนะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ เพียงแค่ใช้กลิ่นก็ยังอยู่
เหลือ 200 บาทเอง
จากราคา 250 บาทลดเหลือ 200 บาทเท่านั้นต้องบอกว่าถุงใหญ่มากๆต้องใช้ประมาณแบบ
โอ้โห กลิ่น
กลิ่นหอ
กลิ่น
หอมมาก
มมาก
ทุกท่านได้กลิ่นไหมคะกลิ่นหอมมาก เป็นผงแต่ว่ากลิ่นใบเตยยังออกอยู่นะคะ
ใช่ครับ ก็เป็นการ ทำใบเตยนะครับอบแห้งแล้วเขาก็จะเอาใบเตย นี่แหละครับ ตัวนี้ครับมาปั่นเพื่อให้มีอนุ แบบเป็นแบบผงเล็กๆนะครับ
ครับผม
ค่ะ
เป็นผงเล็กก็จะได้ มาเป็นในรูปแบบนี้กลิ่นยังเหมือนเดิมนะครับแล้วหอมมากด้วยนะครับ
อ่า คุณภาพคุณประโยชน์ก็ยังคงเดิมเหมือนกันหนูได้กลิ่นมาถึงตรงนี้เลยนะคะพี่แชมป์
ครับ ครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ เราจะใช้น้ำตาลนะครับ จากดอกมะพร้าวใส่ลงไปในเมนูนี้
ค่ะ อืม ใช่หอมมากๆเลยพี่แชมป์
ต้องแล้วนะครับเพราะว่านอกจากวันนี้นะครับเราจะได้ทานเป็นเมนูอร่อยๆนะครับที่เราได้ใช้เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ product ต่างๆภายในโซนของอีสานฟู้ดเฟสกันแล้วยังถือได้ว่าได้สุขภาพกันอีกด้วยและนอกจากนี้ครับวันนี้วันสุดท้ายของการจัดงานภายในนะครับงานไทเฟดเอริกาเอเชียวันสุดท้ายวันนี้รับรองมีโปรโมชั่นดีๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นราคาพิเศษไว้สำหรับทุกท่านที่มาเยี่ยมชมภายในบูธของเราในวันตอนนี้ด้วยและตอนนี้เข้าสู่หลังจากที่เชฟได้นำข้าวโพดนะครับกับผงใบเตยของเราไปผสมรวมกันเรียบร้อยแล้วมีการใส่นะครับเป็นสำหรับนี่เลย
นี่ครับข้าว
ต่อไปเป็นข้าวแล้วใส่ลงไปจริงๆข้าวของเรานะครับมีทั้งเป็นแบบอัญชันแล้วก็ขมิ้นด้วยนะครับก็สามารถเลือกได้เขาบอกว่าด้วยตัวข้าวเนี่ยก็จะมีคุณประโยชน์ต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งการต้านอนุมูลอิสระนะครับช่วยในเรื่องการเคลือบกระเพาะด้วย
ครับ
นะครับนี่ตอนนี้เชฟก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว เราก็คนให้เข้ากันสักครู่หลังจากนั้นอะไรครับเชฟ
ตัวนี้ของดีมากเลยครับ
ครับผมเป็นผงกล้วยดิบ
ครับเป็นผง
ครับผม
กล้วยดิบเราก็จะใส่มาด้วย ตัวนี้จริงๆสามารถชงทานนะครับได้เลย ตัวนี้ช่วยในเรื่องของลำไส้ดีมาก
ช่วยในเรื่องของลำไส้ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาในเรื่องของลำไส้หรือว่าช่องท้อง สามารถทานได้เลยนะครับเป็นการชงนะครับผงกล้วยดิบแต่ตอนนี้เพื่อเป็นการเพิ่มคุณประโยชน์สำหรับเมนูนี้เชฟก็ได้เพิ่มผงกล้วยดิบใส่ไปในนะครับสำหรับเมนูนี้อีกด้วยเรียกได้ว่าวันนี้มื้อนี้อุดมไปด้วยประโยชน์คุณประโยชน์ต่างๆจากสารอาหารและที่สำคัญเป็นผลิตภัณฑ์ product นะครับของทางโซนของอีสานฟู้ดเฟสของเราอีกด้วย เรียกได้ว่าทำแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วกับเมนูง่ายๆ
อย่าง
น้ำตาลนะคะ
ดอกมะพร้าวครับดอกมะพร้าวแล้วก็
น้ำตาลดอกมะพร้าวนะคะ